กว่าจะได้กินนะคะต้องมูด้วยค่ะเพราะเขาชื่อร้านบุรีรัมย์ตำมูเธอคิดดูสิ คนตำตำไปด้วยมูไปด้วยเรามากินเนี่ยค่ะเราก็จะต้องมูด้วยนะคะเพราะไม่รู้ว่าเจ้าของร้านน่ะเขาจะใส่เสน่ห์ลงไปในอาหารหรือเปล่าโต๊ะนี้วันนี้ฉันนั่งโต๊ะสามเขาบอกว่าโต๊ะสามเนี่ยต้องการความเข้มแข็งกล้าหาญอดทนไม่ย่อท้อปลุกความเป็นนักลุยนั่งโต๊ะนี้ได้เลยแต่ละโต๊ะเขาจะมีคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนกันทุกโต๊ะตุ๊ดนั่งได้แต่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วที่แรงกว่านั้นก็คือ บอกฉันว่ายังไงคุณบอยคะวันนี้ข้าวเหนียวร้านเราเป็นข้าวเหนียวที่ ปลุกเสกมาแล้วนี่คือข้าวสารเสกนะคะเอาข้าวเหนียวไปปลุกเสกมาค่ะแล้วอันนี้ค่ะ น้ำมนต์โธ เขาเสิร์ฟน้ำมนต์ค่ะแล้วเอาไปต้มเขาบอกว่าสะอาดพี่บอยกินเลยเป็นน้ำมนต์แบบเสกเออไม่บางทีพี่บอยก็ไม่กล้ามากินอาหารร้านนี้นะเพราะอะไรรู้ไหมคะของที่เราทำมาค่ะมันจะเสื่อมหรือเปล่าคะเพราะว่ามีแต่ของแบบว่าศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลยแล้วกินเสร็จเธอคิดเงินแจกยันอะไรอีกก็ไม่รู้โอ้ เกินเบอร์ไปเยอะเนาะเดี๋ยวนี้การแบบว่าครีเอทีฟเรื่องของอาหารเขาอยู่ประมาณแบบแถวๆปากซอยลาดพร้าวแล้วว่าแบบสาวออฟฟิศเนี่ยเวลาเขามากินกันนะเขาก็จะแบบ drink นู่นนี่ hang out บริเวณนี้นี่ก็คือจุดหนึ่งที่เขามากันบ่อยก็คือลาดพร้าวซอยสี่เมนูที่เขาบอกว่า ต้องกินเลยก็คือเมนูนี้ค่ะพี่บอยชอบมากมันคือ เส้น กับตีนนี่นี่ค่ะเส้นบุกเส้นแก้วแล้วก็กินกับ ตีน รสชาติละมุนเธอปลาร้าดีอ่ะ เธอดูความเป็นไก่ของเขาไม่ได้แบบว่า เปื่อยมาก เรื่องจะ ดีมากเขาบอกปลาร้าเขาอะ import มาจากบุรีรัมย์ เพราะเขาว่า เอามาแบบ สูตรของร้านเขาบ้านเขาก็ชื่อร้านบุรีรัมย์ตำหมูเพราะฉะนั้นปลาร้าก็ต้องปลาร้าบุรีรัมย์อันนี้ผ่านนะ อันนี้เธอ อะไร ข้าวโพดเธอเธอดูสิ กุ้งแห้งไม่หวงของเลยแม่เอ้ย ดีมาก อร่อยอ่ะ อันนี้ ไม่ปลาร้าหรือปลาร้าวะ ไม่ปลาร้าไม่ปลาร้าเนาะ อืม ร้านอาหารอีสาน ต้องคอหมูย่างนะคะพิสูจน์ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย มันน้อยจังเลย ดอกอร่อยอ่ะนุ่มมาก อืม ดี อืมต้มแซ่บเนื้อย่าง โอ้ย ดีอ่ะ เฮ้ย เรามีความรู้สึกว่ารสชาติแบบนี้ไม่เผ็ดจนเกินไปบางร้านร้านอาหารอีสานแม่บอยว่าบางทีมันมันเผ็ดเวอร์เนาะ อันนี้ดีอ่ะ เนื้อนุ่มมาก นี่คือตำแตง ปลาร้าดีอ่ะ
เคี่ยวประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอย่างที่บอยกินอ่ะคือมันมีเครื่องเทศที่ต้มจนเปื่อย
ตัดเบื่อความอีสานมากินผัดไทยนิดนึงเมนูนี้เนี่ยไม่อร่อยไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเป็นร้านอาหารอีสานถ้าผัดไทยจะไม่อร่อยเราให้อภัย แต่ตอนนี้ กลิ่นเนี่ย ผ่าน เธอเธอเธอผัดไทยอร่อยมากนะบอกบอกพ่อครัวผัดไทยอร่อยมาก อืมอร่อยมาก
น้ำผัดไทยก็ปรุงเอง
อืม
ทุกอย่างเน้น homemade หมด
โอ้ ทุกอย่างทำเองหมดเลยไม่เก็บไว้กินเองอ่ะ
ก็แบ่งเรากินไง
อ๋อเหรอนี่เธอดูร้านเขาเนี่ยฉันหวังฉันกินเธอดู
รอตามเส้นผักบุ้ง
มูหนักมากมีคาถานู่นนี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ขายดีอ่ะเพราะว่ามูเก่งหรือว่าพ่อครัวทำกับข้าวอร่อย อร่อยมากรสชาติอาหารเขาก้าวร้าวมาก ดีอ่ะ พี่บอยชอบวิธีคิดของการทำร้านความที่ว่า อาหารเนี่ยอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าเขาสร้าง story เนาะ เขาชื่ออะไรบุรีรัมย์ตำมู เขาสร้าง story เรื่องของรสชาติอาหารกับการมูข้าวเหนียวเป็นข้าวสารเสกว่ะงงไหมงง ง่วงมากเป็นแบบว่าอาหารอีสานที่มูเตใส่แบบว่า ความง่วงโถกินแล้วก็แบบว่าพุงเธอดูพุงฉันสิจริงๆพุงฉันเล็กมากนะฉันมากินร้านนี้อาหารเขาแบบว่าอร่อยเลยแล้วตอนนี้ตัวบวมโซเดียมปลาร้าเยอะ หลักฐานนี่หลักฐานหลักฐานความอ้วนแต่มันอร่อยเธอจะดู ลาภนาศูนย์นี่คือคำจำกัดความของคำว่าลาภนาศูนย์เขาบอกว่าคิดเงินแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาของให้เดี๋ยวดูซิให้อะไรอันนี้อะไร อะไรอุ้ย อะไรก็ไม่รู้เธอเซ็ตใหญ่มาก พวกไม่มูไม่ต้องมานะ
มาได้มาได้
เอาเหรออันนี้อะไร
น้ำมนต์ว่านดอกทอง
ฮะ
จริง
น้ำมนต์ว่านดอกทองแล้วจะไปทำไมทุกวันนี้ดอกดอกไม่พออีกเหรอ
อันนี้ชมนะ อันนี้ชมนะ
ฮะคุณพี่คะเขาบอกว่าให้น้ำมนต์ว่านดอกทองทุกวันนี้หนูดอกไม่พอเหรอคะ
อันเนี้ยเป็นน้ำมนต์ที่ไม่ไม่มันจะเป็นน้ำเปล่าที่พระอาจารย์ที่เรานับถือท่านเสกกลางแจ้งตอนเลิกลอยกระทงปีที่ผ่านมาเพราะว่ามันเป็นเลิกจันทร์ซ้อนจันทร์
อ่าจานซ้อนจานแล้วไง
เสน่ห์คูณสามแล้วก็เอาดอกทองมาไปต้มด้วยกรองแล้ว
เสน่ห์คูณสอง
ใช่คูณสาม
เอา double double triple
อันนี้เป็น ยันฝ่ามือเศรษฐี
ยัน
บารมีพ่อแม่
คือกินแล้วก็ต้องเป็นภาระมูอีกเหรอคะ
อันนี้เป็นเคสโทรศัพท์ก็ได้ติดกับอันนี้เธอคงชอบทุกคนคงชอบ
อะไรจ๊ะ
ผ้ายันเงินไม่ขาดกระเป๋า
โอ้โห
ใส่ไว้บอยมันดีจริงๆทศชาติเงินไม่ขาด
ผ้ายันทศชาติเงินไม่ขาดกระเป๋าพระครูประหลัดธนพัฒน์
ให้บอยเป็นพิเศษเพราะว่าบอยทำธุรกิจร้านอาหารเหมือนกันกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์สำหรับคนเก็บเงินไม่อยู่
อะไร โอ้โหขอกุญแจแปะขอแปดดอกค่ะถ้างั้นค่ะ
พวกนี้ไม่ใช่ของกะโหลกกะลา
ขอล็อก ขอล็อกยาวเลยค่ะเรื่องเก็บเงินไม่อยู่
ห้อย ห้อยเป็นสังวาน
ขอล็อกยาวเลย
ด้านด้านหนึ่งจะเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์ด้านหนึ่งจะเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพ
เดี๋ยวก่อน โอ้นี่ไง อ๋ออันนี้หน้ายักษ์
ด้านข้างจะมีคาถาพิทักษ์ทรัพย์ของหลวงพ่อปานจิตติวิตังนกรึงครัง
โอ้นี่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 
ใช่
สรุปว่าคือเธอจะขายส้มตำหรือเธอจะมูขายหรือขายเครื่องราง
อันนี้แทนแทนคำขอบคุณแต่ว่าใครที่มาอยากจะเช่าโดยเฉพาะกุญแจท้าวเวสสุวรรณให้เช่าแต่ว่าอย่างอื่นแจกหมดอันนี้ฉันชุบว่านดอกทองไปให้เธอด้วย
ขาย ขายขายส้มตำ
ปลุกความดอกทองในตัวเธอ
ทุกวันนี้ก็ดอกเยอะแล้วค่ะขอบคุณเจ้าของร้านมากเลย
ขอบคุณมากครับ
อยากให้แวะมานะคะร้านนี้อาหารดีค่ะแต่เรื่องมูเนี่ยเดี๋ยวดูว่าดวงใครดวงมันนะคะแต่ทำมาหากินนะคะตำส้มตำไปค่ะรวยแน่นอนไม่ต้องรอดวงค่ะเอออันนี้สำคัญนะคะบ๊ายบายเธออาหารอร่อยมากลาดพร้าวซอยสี่นะคะมาได้เลยค่ะบุรีรัมย์
ต้อง
ตำมู